พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระนามเดิมว่าเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์เป็นพระราชโอรสของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กับสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี พระองค์ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน พศสองพันสามร้อยเก้าสิบหก ตรงกับวันอังคารแรมสามค่ำเดือนสิบ พระองค์ได้รับสถาปนาเป็นกรมหมื่นพิฆเนศวรสุรสังกาศ ด้านการศึกษาพระองค์ทรงได้รับการศึกษามาเป็นอย่างดี คือวิชาอักษรศาสตร์ วิชาโบราณราชประเพณี วิชาภาษาบาลี ภาษาอังกฤษ ภาษาไทยรัฐศาสนประสาศาสตร์ วิชากระบี่กระบอง วิชามวยปล้ำ วิชาการยิงปืนไฟ เมื่อพระชนมายุครบ สิบหก พรรษา พระองค์ทรงได้ขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ โดยมีสมเด็จ เจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์เป็นผู้สำเร็จราชการในปีพศสองพัน สี่ร้อยสิบ พระเจ้านโปเลียนที่สามแห่งฝรั่งเศสทรงส่งพระแสงกระบี่มาถวายให้กับพระองค์ ครั้นเมื่อที่พระองค์อายุ พอที่จะว่าราชการได้ ทำให้พระองค์ได้ทำการราชาภิเษกอีกครั้งหนึ่งในปีพศสองพันสี่ร้อยสิบ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในประเทศไทยอยู่สองอย่าง คือ หนึ่ง ทำให้ชาวต่างชาติหันมาลงทุนและ สื่อสารค้าขายกับประเทศไทยมากขึ้น สอง ทำให้ทหารไม่สามารถเก็บเงิน และพระองค์เป็นผู้เก็บเงินโดยตรง ทำให้การจัดการเงินอย่างเป็นระบบ และทำให้ประเทศไทยมีความเจริญรุ่งเรืองครับ